ราชครับเป็นผู้จัดในการวันนี้ วันนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่บุคคลสำคัญ มาร่วมในงานวันนี้ ก่อนอื่นขออนุญาตเรียนเชิญท่านชัยอนันต์กลางเทนีครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลงิ้วขออนุญาตเรียนเชิญครับ ท่านผู้ใหญ่เทพสุนทรพึ่งบัวครับผู้ใหญ่บ้านใหม่พุทธจารย์ เสียโทนาตะพูครับขออนุญาตเรียนเชิญครับเสียโทนาตะพู เสียโทนาตะพูครับขออนุญาตเรียนเชิญ เสียสวัยอินสูงเนินครับปั๊มน้ำมันหนองม่วงใหญ่ เสียสวัยอินสูงเนินครับ ทีมงานของเสียเด วันนี้ขออนุญาตเรียนเชิญครับ เสียสวัยอินสูงเนินนะครับปั๊มน้ำมันม่วงใหญ่ แล้วก็ผู้ช่วยเชยนะครับตะโก ผู้ช่วยเชยตะโกครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ แล้วก็เพียรศักดิ์ลูกตะแกง เพียรศักดิ์ลูกตะแกงเรียนเชิญครับ ผู้ใหญ่อำนาจเนื้อนาครับผู้ใหญ่บ้านดอนตะยงเรียนเชิญนะครับ บรสธงชัยลีสมครับเรียนเชิญครับ ผู้ช่วยปาโมดพวกคุณทศ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านใหม่พุทธจารย์ แล้วก็ทีมงานของเสียดีทุกท่านนะครับวันนี้ขออนุญาตทักทายนะครับขอบคุณมากครับ ครับการจัดงานวันนี้ เป็นการจัดงานที่พี่น้องชาวมวยคงจะทราบเสียเดโคราช วันนี้เป็นการประเดิมในการจัดมวย ก่อนหน้านี้พี่น้องชาวมวยก็คงจะทราบเป็นการจัดหมอลำ หมอลำคณะใหญ่ๆนะครับหลายวันหลายเดือน ที่ผ่านมานั้น เป็นรายการที่พี่น้องชาวมวยก็คงจะได้มาร่วมแต่วันนี้เป็นรายการมวยนะครับ คาดว่าปีหน้าเสียเดโคราชจะเป็นการจัดที่ยิ่งใหญ่ ทราบจากข่าวนะครับเดี๋ยวจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนนั้น ก็รอดูภายในเดือนปีหน้านะครับ โอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่าน ชัยอนันต์กลางเพชรนีครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลงิ้ว ได้พบปะกับพี่น้อง